ติวเข้มข้อสอบ HSK อาจารย์อี้ อี้ Chinese ประสบการณ์สอนจีนกว่า 20 ปี สอนนักเรียนมามากกว่า 1,000 คน
ผู้เรียนที่เป็นระดับผู้เริ่มต้นต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่าควรจะเริ่มเรียนภาษาจีนยังไง เพราะว่าระบบการเรียนภาษาจีนในปัจจุบันเราเริ่มต้นจาก HSK ระดับหนึ่งซึ่งบางคนก็กังวลระดับหนึ่งมันต้องเป๊ะแค่ไหน ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะทุกช่วงอายุของคนเราเนี่ยมันมีความจำเป็นในการเรียนภาษาจีนที่ต่างกัน จุดประสงค์ต่างกัน และต้องใช้ระยะเวลาต่างกันด้วย ก็เลยเปิดสอน HSK ระดับศูนย์เพื่อให้คนแต่ละช่วงอายุที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนเนี่ยสำรวจตัวเอง เข้าใจ basic เบื้องต้นบางอย่างที่จับเป็นแก่นได้ โดยที่คุณไม่ต้องจดคุณแทบจะไม่ต้องทบทวนอะไรเลย การเรียนจีนเริ่มต้นอย่างไร มันมีหลักการอยู่ 3 ข้อ ใช้ต้นทุนความรู้ที่มีอยู่เพื่อต่อยอดหาความรู้ใหม่ ตาดูหูฟังปากต้องพูดตาม เดาอย่างมีต้นทุนกล้าเดากล้าแปลคำว่าเต๋อในภาษาจีนเนี่ยเวลาแปลเป็นไทยมันแปลได้ 2 อย่าง ถ้าข้างหน้าเป็นคำนามข้างหลังเป็นคำนามด้วย เต๋อจะแปลว่าของ เช่น我的爸爸คุณพ่อของฉัน แต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งคำขยายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นคำกริยาเมื่อไหร่ หรืออาจจะเป็นคำคุณศัพท์ก็ได้ เต๋อมักจะแปลเป็นไทยว่าที่ซึ่งอัน เช่น我说的语言ภาษาที่ฉันพูด
ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด มีคอร์สให้เลือกตั้งแต่ HSK 1 ถึง HSK 6 พร้อมติวเข้มปูพื้นฐานและตะลุยโจทย์ห้ามพลาดโอกาสสำคัญ ติวกับอาจารย์อี้ได้แล้ววันนี้ที่ AT HOME สแกน QR Code แล้วโหลดเลย